สวัสดีจ้าทุกๆคน มาหน้าฉ่ำน้ำมาอีกแล้ว อ่า วันนี้นะคะ พี่นุชจะมาตอบคำถามนะคะของน้องคนหนึ่งที่ถามว่า ทำไมพี่นุชถึงแนะนำ เซต เอ่อแปดร้อยนะคะ เพื่อ รักษาในเรื่องของ ฝ้ากระนะคะ ให้ หายแบบยั่งยืนนะคะ หายแบบ เอ่อ ไม่ใช่ว่าไม่กลับมาเป็นซ้ำนะคะ แต่ว่าถ้าเราป้องกันไม่ดีเนี่ย มันกลับมาเป็นซ้ำได้นะคะ แต่ว่า ก็จะยากนะคะ ไม่ใช่ว่าพอหยุดครีมปั๊บฝ้ามาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราป้องกันอย่างต่อเนื่องเนี่ย เอ่อ รับประกันว่าฝ้าไม่กลับมานะคะ เออ ที่พี่นุชแนะนำเซตแปดร้อยนะคะ เซตแปดร้อยก็คือจะมีสบู่ล้างหน้านะคะ สบู่กูต้าของพี่นุชวันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะหมดเกลี้ยงเลยนะคะ อีกน่าจะอีกสองวันนะคะ ถึงจะเข้านะคะ สต็อกถึงจะเข้านะ เออ สบู่นะคะจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้านะคะ พร้อมปรับสีผิวให้กระจ่างใส โดยที่ ไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงบนผิวหน้านะคะ ตัวสบู่เอ่อ ประกายวันของพี่นุชเนี่ย คือ เอ่อเขาจะมี กูต้า มีคอลลาเจน มีแครอทฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็วิตามิน บี สาม นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการคงความชุ่มชื้นให้ผิวนะ และตัว เซรั่มนะคะ ทำไมพี่นุชถึงแบบ อยากที่จะให้ใช้คู่กับเซตครีมนะคะ เซตครีมบัวหิมะ เพราะว่าตัวเซรั่มเนี่ยนะคะ จะไปช่วยกระตุ้น การสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างเซรามายด์ที่จะทำให้ผิวเราแข็งแรงนะคะ ในรายที่เป็นฝ้านะคะ ส่วนใหญ่เลยเกือบเรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือผิวอ่ะจะอ่อนบางนะคะ แล้วก็ไวกับแสง แล้วก็แพ้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซรั่มตัวนี้สำคัญเลย คือเซรั่มเขาจะไปกระตุ้นให้ผิวเราเนี่ย สร้างคอลลาเจน ผลิตคอลลาเจน แล้วก็สร้างเซรามายด์ใต้ผิวนะคะ เอ่อ ได้ถึงสี่ชั้นนะคะ สี่ชั้นลึกของผิวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูให้ผิวเราค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะ เนี่ย เห็นไหมพอลงเนี่ยใช้เป็นประจำต่อเนื่องปุ๊บผิวหน้าเราเนี่ย จะเนียนละเอียดนะคะเนียนละเอียดแล้วก็เอ่อรูขุมขนกระชับนะคะเนื่องจากว่าผิวเราอ่ะมันอิ่มฟูรูขุมขนที่มันกว้างๆเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อมีน้ำอุ้มอยู่ใต้ผิวนะคะรูขุมขนก็เล็กลงนะคะเห็นปะ เนี่ยจมูกจมูกเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นรูขุมขนเลยนะคะยิ่งบริเวณเนี่ยแก้มเนี่ยยิ่งไม่ต้องหาเลยนะคะ พอผิวมันนุ่มชุ่มชื้นอิ่มฟูนะคะมันก็จะทำให้เอ่อ ตัว ฝ้ากระเนี่ยนะคะเขา เอ่อ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ผลิตเม็ดสีออกมาเพิ่มอ่ะเนาะ มันก็จะจะไม่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นการบล็อกไม่ให้เกิดฝ้าใหม่นะคะเป็นการบล็อกเป็นการป้องกันให้เกิดฝ้าใหม่ได้ยากนะคะได้ยากขึ้นเพราะผิวเราค่อยๆแข็งแรงใช่ไหม และ ขออีกทีนึง พี่นุชจะเป็นคนที่ชอบมากชอบลงเซรั่มอ่ะเพราะว่าแบบ ลงแล้วผิวมันฉ่ำเนี่ยเห็นปะ ฉ่ำนุ่มฟูเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนปกติทั่วไปเนี่ยเซรั่มขวดหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะเพราะว่าใช้แค่อย่างที่พี่นุชหยดให้ดูตอนเช้าเนี่ยสามหยดพอแล้วนะคะไม่ต้องลงเยอะอ่าแต่ว่าตัว ตัวพี่เนี่ยตัวพี่เนี่ยพี่ชอบ <laughs> เห็นปะพอลงแล้วมันใสฉ่ำเงาดีอ่ะเออก็เลยแบบ ชอบอ่ะชอบชอบลงให้มันฉ่ำๆ แล้วก็จะแบบนวดวนบริเวณที่ตัวเองมีปัญหาจุดที่ตัวเองมีปัญหา นวดวนนะคะนวดวนไปเรื่อยๆสังเกตจะใช้เวลาในการทาเซรั่มเนี่ย ห้านาทีเลยนะคะสี่ห้านาที <laughs> เพราะว่าชอบเวลาที่ผิวเราแข็งแรงเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนที่ใช้ยาฝ้านะ มันจะทำให้ ผิวหน้าบาง ผิวหน้าบางเส้นเลือดฝอยขยายนะแล้วมีปัญหาในเรื่องของผิวอ่ะมากยิ่งกว่าเดิมนะคะมากยิ่งกว่าเดิม แต่การที่ใช้เซตครีมที่พี่นุชแนะนำเนี่ย พี่นุชบอกเลยว่าฝ้าไม่ได้หายในในสามวันเจ็ดวันนะคะ แต่ฝ้าจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนนะคะ ดีขึ้นแล้วก็เอ่อ ดีแล้วดีเลยอ่ะ เพราะอะไร เพราะผิวเราแข็งแรงอ่ะ เนี่ยเมื่อเซรั่มโอเคแล้ว เมื่อเซรั่มเราลงเซรั่มจนเรารู้สึกว่าเออ พอใจเราแล้วนะคะ ปกติทั่วไปก็คือแค่ประมาณอ่าสามหยดพอนะคะอ่ะเราก็ตามด้วย ไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ ตัวไข่มุกเนี่ยจะช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส นะคะ ตัวไข่มุกจะเป็นตัวที่ ลดการสร้างเม็ดสีนะ แล้วก็ ช่วย ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ เซลล์ผิวเก่าให้ค่อยๆหลุดออกไปอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ตัวบัวหิมะนะ ก็ช่วยฟื้นบำรุงผิวด้วยนะคะ อ่ะ นะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะ หลังจากที่ลง ไข่มุกบัวหิมะแล้วนะคะ ก็ตามด้วยขมิ้นนะคะ ตัวขมิ้นเนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าหนาเป็นมานาน เป็นเอ่อใช้อะไรก็ไม่หายนะคะ ตัวขมิ้นตัวเนี้ยดีมากๆเลยสำหรับเอ่อทั้งสิว ทั้ง ฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเอ่อคนโบราณนะคะ ยังไงขมิ้น ขมิ้นกับคนเอ่อกับผิวเนี่ยไม่เคยห่างกันอยู่แล้วนะคะ แม่พี่นุชเล่าให้ฟังว่าคนเอ่อรุ่น รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นยายเนี่ยก็คือเขาเขาจะไม่ได้มีเป็นขมิ้นสกัดแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะใช้ขมิ้นผงผสมน้ำนะคะ แล้วก็ทาผิวหน้าเนี่ย ทาผิวหน้าทั้งเอ่อ ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะ บางคนก็คือแบบทากลางวันด้วย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทากันกลางคืน เพราะอย่างที่บอกว่าขมิ้นมันก็จะมีความเหลืองใช่ไหม และยิ่งไม่ใช่เป็นขมิ้นสกัดอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะทากันเฉพาะเวลากลางคืนก็คือ ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ทา ก็จะช่วยให้ ไม่เป็นสิวนะคะ ผิวคนโบราณถึงได้แบบดูแบบแข็งแรง ไม่เป็นสิว ไม่เป็นฝ้านะคะ แล้วก็เอ่อยังใช้ขมิ้นในเรื่องของการขัดผิวต่างๆด้วยนะคะ ใช้ผสมกับเอ่อ อะไรนะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแล้วก็เอ่อ ส้มมะขามเนาะขัดผิวกันสมัยก่อนนะคะเออ แต่สมัยเราเนี่ยก็โชคดีที่มีวิทยาการอ่า วิทยาการต่างๆนะคะใช้เป็นขมิ้นสกัดนะคะแล้วก็มีส่วนผสมต่างๆเนี่ยทำออกมาเป็นครีมนะ โดยสรุปนะคะก็คือ หนึ่งเลยนะคะ ที่พี่นุชแนะนำเซตแปดร้อยบอกว่ามันเป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับ เอ่อ ฝ้ากระ หน้าหมองคล้ำรอยแดงรอยดำจากสิวต่างๆนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ <laughs> ขอจิบน้ำนิดนึง เพราะว่า หนึ่งเลยนะคะสบู่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้สะอาดหมดจดแต่ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาติของเรานะคะอ่ะและเซรั่มนะคะ เจ เค เซรั่มช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวได้ถึงสี่ชั้นนะคะเพราะมีไฮยาถึงสี่โมเลกุลนะคะแล้วก็มีตัวไนอะเซรามายที่ไปกระตุ้นการสร้างเซรามายใต้ชั้นผิวเพื่อให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมตอบรับกับการ บำรุงนะคะด้วยบัวหิมะตัวไข่มุกผสมบัวหิมะเขาจะช่วยผัดนะคะเนี่ยสองตัวเนี้ยจะช่วยผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ออกอย่างอ่อนโยนพร้อมทั้งเสริมความแข็งแรงให้เซลล์ผิวใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วกลางวันเราก็ปกป้องผิว ปกป้องผิวของเราด้วย กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะรวมถึงว่าอย่างที่พี่นุชแนะนำว่าเวลาที่เราจะต้องไปเผชิญแสงแดดที่มันรุนแรงในช่วงเวลากลางวันก็ควรจะมีหมวกปีกกว้างหรือว่าร่มนะคะเป็นตัวช่วยกันแดดด้วยต่อให้เราใช้ครีมดีขนาดไหนทากันแดดดีขนาดไหนแต่แดดเมืองไทยก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะเราจะต้องมีตัวช่วยถ้าเราอยากที่จะผิวกระจ่างใสแบบพี่นุชนี้นะคะโอเค ชัดเจนหรือเปล่าใครยังมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะบางทีพี่นุชอาจจะพูดตกหล่นไปบ้างใครยังมีข้อสงสัยคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่นุชจะมาทำคลิปตอบให้ค่ะหรือคลิปต่อไปอยากให้พูดเรื่องอะไรนะคะแนะนำได้นะคะโอเควันนี้ไปพร้อมกับชุดนอนคอย้วยๆตัวโปรดตัวรัก <laughs> ฝันดีทุกบ้านนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์จะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณจริงๆสำหรับยอดสั่งซื้อวันนี้นะคะ แบบ วันเป็นวันหยุดที่แบบ ใจมันแบบฟูมากเลยเห็นยอดยอดกำไรเห็นยอดขายแล้วแบบ สุดๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกออเดอร์ ขอบคุณทุกความไว้ใจที่เอ่อไว้ใจให้พี่นุชดูแลให้นะคะ ฝันดีทุกบ้านจ้ะ